สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงน้อบ่ได้มาเยี่ยมมายามโดนแล้ว
นวลพารวย มื้อนี้นวลพารวยก็มีโอกาสมา
งวดนี้
ขอแนวทาง
มีมีแล้วบ่แนวทางงวดนี้
จาก เสี่ยบุญปั๊มน้ำมันนี่แหละค่ะ
ก็คิดว่าแนวทางงวดนี้ก็ว่ามัน
เสี่ยบุญเพิ่นถูก ทุกงวดค่ะท่านผู้ชม
ได้แล้วล่ะไป
ว่ามันได้แล้วล่ะติ
เออว่า
มาขอ
ครับ
มันได้แล้วก็จักสิถูกบ่ถูกก็ว่ามันมั่นใจเติบอยู่
แนวทางจากเพิ่นมาฝากเอฟ ซีเดี๋ยวมาฟังเสี่ยบุญ
เอ่อถืกบ่ถืกเฮาบ่ได้ว่ากันดอก
พร้อมกันว่าเพิ่
เออ
เนาะอันนี้มันเป็นแนวทางเนาะ
นได้ ตัวใด
เพราะ
เอา
แน่
ว่า
ไปฝากพี่น้องเฮา
ค่ะ
เพราะว่าก็ฝันดีอยู่จั่งซี้นะ
ติ
ฝันดี
เอาเว้าความฝันให้ฟังได้เป็นหยัง
ฝันว่า บางสองสามมื้อพระเทพมาหาฮอดเรือนพี้แหล้ว
โอ้
พระเทพมา มาอ่านหนังสือแล้วก็มาถามแล้วก็ โดนเติบก็ไป บ้านเลขที่ก็สี่แปด
บ้านเลขที่สี่แปด
บ้านเลขที่สี่แปด พระเทพก็สิบ่เก้าสามเก้าสี่ปานนี้บ่ น้ำเก้า
โอ้เพิ่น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 เป็น เอ่อเพิ่นก็ต้องอยู่น้ำเก่าเนาะ
น้ำเก่าลืมบอก
อืม
เดี๋ยวนะเติมน้ำมันกันนะ
ครับ รอสักพักหนึ่งเพราะว่า เพิ่นก็เทิงเติมน้ำมันเทิงให้สัมภาษณ์ครับก็ขอโทษพี่น้องหลายๆบางครั้งก็ ต้องรอครับต้องรอคุยกันไปน้ำเติมน้ำมันไปน้ำจั่งซี้ล่ะครับเพิ่นก็ยากครับ แต่ว่าเพิ่นก็มาให้แนวทางอยู่เรื่อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง โดนๆก็พ้อกันเพิ่น แต่ละหลายงวดแล้วเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นมีแต่เพิ่นเว้าให้ฟังว่าเพิ่นได้อยู่ เพิ่นได้อยู่เรื่อยว่าซั่นเพิ่นว่า พอดีงวดนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้มาคุยกันครับ มาคุยกันเพิ่นก็เลยว่า สำหรับงวดนี้ฝันดีแล้วครับ ฝันดีแล้วว่าซั่นละว่าฝันดีคักแล้วว่าซั่น ฝันว่าพระเทพมาเยี่ยมถึงบ้านมาถึงบ้านนี่ถือ ก็ถือว่าบุคคลธรรมดาฝันจังซี่ก็ถือว่าโชคดีแล้วครับ เป็นสิริมงคล ฝันที่เป็นสิริมงคลเนาะ
กันไว้สองเก้า
บัดนี้ฝันจังไดแน่บัดนี้ในความฝัน
ในความฝันก็ว่า พระเทพขี่มอไซค์มา
อืม
มาหาก็ขึ้นไปในเรือนพุ่นละไปอ่านหนังสืออยู่ในเรือนโดนเติบ ก็ถามหาชื่อหาหยังก็ แม่นลงมาแล้วว่าลงมาก็ขี่รถมาฮอดนี่ล่ะ
โอ้
เลยเอิ้นบอกคนว่าพระเทพมา
เอาเอิ้นบอกพี่น้อง
เอิ้นบอกพี่น้องพี่น้องก็แล่นส่วนต้อนรับเรา เอิ้นเราไปบ่ได้จั่งซี้นะจอดรถเลย
อ๋อ ครับ โอ้เพิ่นก็เลยได้จอดรถติ
จอดรถ เพราะว่าคนมันหลาย
บัดนี้ทะเบียนรถเพิ่นรู้มีบ่เบิ่งได้เบิ่งบ่
บ่บ่มีรถเราก็บ่รถใหม่ดอกรถเก่า
อ๋อ
รถเก่าเก่า
บ่ได้เบิ่งทะเบียนรถเพิ่นติ
บ่ คนหุ่มหลาย
ครับ
ก็คิดว่าบ่บ้านเลขที่ก็สิ บ้านเลขที่สี่แปด
อืม
เราก็สิบ่นำสี่นำเก้าไปนี่บ่
บัด เพิ่นก็สิเก้าเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้สูงศักดิ์ก็ต้องอยู่นำเก้านี่แหละเนาะ
ครับ ครับก็ฝันดีมาเรื่อยๆดอกเป็นตาได้แล้วว่าแม่นถูกแล้วล่ะไปเลข
เออ เป็นตาเข้าแม่นบ่งวดนี้เป็นตาได้อีกแล้ววันถัดไป
เป็นตาเขา เป็นตาได้แล้วล่ะ
อืม
เมื่อคืนก็ฝันว่าย่างมาสาน่ะจักผู้ใดมาเอาข้าวจุ่มน้ำไว้สามสอบแล้ว
อืม เอ้า
เขามันก็จะบ่เก้าบ่
เขาเป็นเก้าแม่นบ่ เขานำเก้าแม่นบ่ผม
สามก็สามอยู่แล้วน้ำก็หนึ่งมันก็สิบ่ไปนี่บ่
โอ้ อันจั่งซี้มันสิเป็นหนึ่งสามเป็นหนึ่ง
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้าหรือหนึ่งเก้าสามไปจั่งซี้แม่นบ่
สาม เออเสียงซี่ล่ะเมื่อคืนนี่ดิ้นี่
โอ อ๋อ
มันจ่อมือมาแล้วมันก็
เออมันจ่อมื้อมื้ออื่นนี่ล่ะมื้อสิรวย
อืม บาง
เอ้าหนึ่งสามเก้าเขียนไว้ให้แหน่น่ะหนึ่งสามเก้าหนึ่งเก้าสามอิหยังเลขสามตัวครับพี่น้องเพิ่นอยากลงทุนนำ
อืม อืม หนึ่ง
รอสักพักพี่น้องครับ
เก้าสามสามเก้าหนึ่ง
ครับ อันนี้เป็นสามตัวเนาะ
นี่ล่ะ คิดว่าว่าว่ามันบ่พลาดแล้วเก่าเพราะว่าวังหลังจากเลขออกแล้วได้สี่ห้ามื้อฝันว่างัวไปกินข้าวข้าวเขียวๆเขากำลังเหลียงเนี่ย
อา ครับ
งัวไปกินข้าวข้าวงามๆเป็นกอเป็นกออยู่นี่ข้าวที่เขาดำ
ครับ
งัวไปกินข้าวงัวก็งัวตัวเดียวดอกบ่หลายกินข้าวก็ข้าวงามๆเพียงหน้าเอิกพี้คิดว่ามันเก้าสี่เก้าสามเก้าสี่อยู่แล้ว
อืม มันต้องมาแบบนี้ติ
มันต้องมาแบบนี้ปกติคันเลขออกแล้วมันสิฝันต่องวดในคืนนั้นเลย
แต่เก่าอะ
แต่เก่าบาดนี้อยู่ออกมาได้สี่ห้ามื้อยังมาฝัน
อืม
ฝันก็ฝันยาวคือเที่ยวที่แล้วนั่นล่ะเที่ยวที่แล้วก็ฝันไล่กันเลย
โอ้ ฝันต่อๆกันเลยติ
เออเกี่ยวแก่กับป่าจังว่าเด่นแปด
อ๋อ เที่ยวที่แล้วนี่เด่นแปดเลยแม่นบ่โอ้เสีย
เด่นแปดบนหลักสิบ
บอกหลักสิบพร้อมแม่นบ่
บอกหลักสิบพร้อม
โอ้ เสียดายบ่ได้มาถ่ายทำเนาะงวดที่แล้วเนาะ
อืม ออกมาก็เจ็ดแปดเจ็ดเลย
โอ
เกินเลขเจ้าของซื้อไว้เกินลืมว่าเลขมันอยู่หลักสิบ
้
<laughs>
<chuckles> เออ โอ้ เข้า เข้าคักเนาะ
เข้าคักคิดว่างวดนี้ก็สิบ้าพลาดอยู่บ่ฮะ
อืม อืม เว้าแล้วเท่าที่ผ่านมานี่ถูกมาจักงวดแล้วที่
มันถือกแต่ถือกมานี่มันก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆได้ได้ปีหนึ่งอะเด้
เคยถูก ไล่ๆ ไล่ๆเรื่อยแม่นบ่ โอ้ มันถูกเว้น เว
บาบาแต่ละงวดสองงวดก็ถือก
อืม
ไปเรื่อยถือกไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วมาอยู่ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันก็บ่ไหลสองเที่ย
อืม อืม
ก็ออกสามเก้าห้า
ปั๊มน้ำมันบ่ไหลยังออกเลขอีกแม่นบ่
บ่ไหลหยุดซื่อๆนี่คือคือจังมีแนวมาเฮ็ด
อ๋อ
เติมเนี่ยก็ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าก็เติมว่า
แม่น
สวยมานี่หยุดซื่อๆคนหลั่งมาย่อยๆบ่ได้จักคน
โอ้โห
เคียงก็ดังวุ่นๆอยู่นี่
เครื่องติดอยู่นี่ติ
เออ จักชั่วโมงผู้ที่สามมา ไว้มันตัวให้น่าฟังเอาไป ซื้อสามเก้าห้าโลดเนาะ
โอ้โหซื้อซื้อตรงๆเลยตัวนี้
เออ คือเลยแล้ว
อ๋อ
อยู่มาอยู่มาเว้นงวดหนึ่งมาออกมาหยุดอีกเก้าห้า
มาหยุดอัน
หยุดคือเก่า หยุดคือเก่าบ่ไหล
อืม
สี่โมงเช้าบ้านหมอมาบ้าน พันหนึ่งว่าซั่นไหลยาวเลย บ่ออก
ซื้อ บ่ออกกันว่างวดน่ะ
เออมาออกงวดรุ่นนี่ออกสิบเก้า
อ๋องวดรุ่นมาออกสิบเก้า
เออ ปีนี้ปรากฏว่าสิบเก้าออกอยู่นี่สองเที่ยแล้ว
อืม โอ้สองเที่ยแล้วที่ออกอยู่ปั๊มนี่
เออ อืม
โอ้แปลกขนาดเนาะ
ปีนี้งวดนี้เก้านี่เก้าหนึ่งนี่ยันอยู่บนอยู่
คันคันมันมามาบนนี่ล่ะติเก้าบน
มาบน มาบน
โอ้คันมามาบนเนาะก็แล้วแต่พี่น้องเนาะคันพี่น้องเอาไปก็ไป
คิดว่า
เฮ็ดเอาเนาะสิเป็นบนเป็นล่างกัน
เออเออแล้วแต่เพิ่นแต่ว่าจะ
เออแล้วแต่เพิ่น
ซื้อหลายซื้อพอหอมปากหอมคอซื้อพอได้
ครับ
ฟัง
เฮาก็
เออ
อย่าไปกระโดดซักเนาะ
อย่าไปกระโดดซักเพราะว่ามันก็พลาดได้
ครับ ครับทุกอย่างมันก็เป็นไปได้
อืม แต่ว่าตามความฝันก็ว่ามัน ถูกแล้วล่ะไป
เอาพื้นตามผู้ฝันเนาะตามที่เคยเป็นมาแม่นบ่
ตามผู้ฝัน ตามผู้ที่ฝันมาแต่เก่า
คันมันจังแต่เก่าแล้วมันถูกแล้วติ
อืม ซุมมาขายข้าวนอนๆอยู่นี่เราก็ฝันเกี่ยวที่เมื่อวานเมื่อก่อน
บ่
คนเต็มบ้านอยู่เฮ็ดบุญเฮียนว่าซั่นมีฮอดหมอลำว่าซั่น
อ๋อ อ้าว
คนหลายหลายว่าซั่น
มันก็เป็นนิมิตที่ดีตัวนี้
ตื่นตื่นขึ้นแกก็ มาหาโลดว่า ซุมนอนอยู่นี่สางข้าว
ครับ
คิดว่าสิถูกอยู่ดอก
อืม
ก็ซื้อพอหอมปากหอมคอ
แม่น
ไปซื้อหลวงหลายผู้ใดติดตามชมก็ เอาพอ
เอาพอประมาณเนาะเอาพอประมาณเนาะพอได้ฟังเนาะ
ได้ฟัง ประมาณ ครับเอาพอ
อย่าไปอย่าไปลงทุนหลาย
อย่าไปลงทุนหลาย
หรือถ้ามันเป็นเลขในใจ ถ้ามันตรงกันก็จัดก็ได้เนาะ
เออ
อืมใส่เนาะตัวเลขเฮาเอามาโชว์เบิ่งจักหน่อยดูให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู
ตัวเลขก็อยู่นี่แหละ
ครับ
ตัวเลขก็อยู่นี่แหละ ลองมึง เอาสอดอกเขียน
ครับเห็นบ่พี่น้องแต่ว่าบ่ชัดเจนปานใดแต่ว่ามันก็สิเห็นอยู่ดอกครับเห็นอยู่เห็นเห็น
อ่า
นี่แหละครับตัวเลขสำหรับงวดนี้ครับ
ล่างก็มี สองเก้าสี่แปด
ครับล่างนั้นล่างนั้นสองเก้ากับสี่แปดครับสี่แปดเป็นบ้านเลขที่เล่าครับ
กันไว้นำเด้อบ้านเลขที่ ทั้ง
แต่เราเขียนไว้ให้ในสามคู่ครับทั้งบนนะบนนั้นมีเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่ แล้วก็สี่แปด กับสองเก้านี่ล่างเนาะครับเนาะ เลขสามตัวถ้าพี่น้องอยากจัดก็คือมีหนึ่ง เก้าสามสามเก้าหนึ่งนี่แหละครับ อันนี้คือเลขสามตัวครับ ก็ ถ้ามักก็ชอบก็จัดได้เด้อครับพี่น้อง บน หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่ครับล่างสี่แปดแล้วก็สองเก้า เลขสามตัวถ้าพี่น้องอยาก ลงทุนก็มีหนึ่ง เก้าสาม สามเก้าหนึ่งนี่แหละครับ เราก็จัดให้ไว้กัน ถ้ามักชอบก็จังไปลงทุนได้อครับพี่น้อง เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงครับ อันนี้ทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็อย่าว่ากัน ถ้ามักถ้าชอบหรือถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านพี่น้องครับถ้ามักก็จังเอาไปลงทุนถ้ามักน้ำเสียเพิ่นก็ ถ้าไปตรงใจพี่น้องก็จัดได้ครับพี่น้องครับ จัดได้เลยถ้าเป็นเลขในใจเฮาครับ เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่ อันนี้เป็นเลขบนนะครับ ล่างก็มีสี่แปด
สองเก้า
สองเก้า สามตัวก็มีหนึ่ง เก้าสามสามเก้าหนึ่งนี่แหละครับ เอาก็ถือว่าชัดเจนครับงวดวันที่
สอง
สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ นะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณ
ชัดเจนเนาะค่ะท่านผู้ชม
เสี่ยบุญหลายๆนะครับเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนี้ด้วยค่ะ
สำหรับแนวทางครับ
ขอบคุณค่ะ